สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับเขาเรียกผมจะพามากิน KFC นะครับ นี่ฮะ เพื่อกินอะไรครับ ไก่อะไรครับ ฮะ ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายเนาะ กิน KFC ครับ อยู่ที่ปตท.เขาตานกครับ นี่ครับมากินไก่ KFC อันนี้ก็คือ นี่ครับ เขาเรียกว่าไอ้นี่ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นเคบับไก่นะครับ แล้วก็หรือข้างในก็จะเป็นชีสเป็นไก่แล้วก็เป็นแป้งเบริโต้ ชิมครับ เคบับอร่อยครับ เคบับไก่ นี่ก็มีอันนี้ครับ มีไก่มีแซ่บไก่ทอดนะครับก็มีทอดไข่สลัดหน้า นี่ฮะสั่งมาเป็นคู่นะครับ มาละ ครับกินไก่